ก็โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำงานแผงโซล่านะครับ ไม่รู้ชื่ออะไรครับ เนี่ยครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราทำงานสมัครงานปุ๊บแล้วเราก็ มาเดินมากดตัว N ครับ แล้วเราก็รอครับ วันนี้ผมจะมาทำสัก10ไป ป้าน่าจะได้อยู่ ตอนนี้ไม่เหลือเงินเลย หมดกับไฮโลหมดเลยอะ กล้วยยักษ์ผมไม่ได้ช่วยอะไรเลยในการเล่นอะ เนี่ยแล้วก็ทำอย่างนี้ครับ เดินมาเดินมา วางนะครับ เราจะตัดไปตอนที่เรา ทำครบเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะทำเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับ ดูกันครับว่าจะขายได้กี่บาทครับ หลังจากทำงานเสร็จนะครับ เราก็จะไป ขายนะครับ ที่ตลาดทะเลทรายครับ ขี่รถไปเลยครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดแล้วนะครับ ตลาดทะเลทรายครับ มาดูกันครับว่าเราจะทำได้กี่บาทครับ เรามี กี่อันวะ 11 อันครับ เราขายได้ อุ้ย 1,600 โอเคครับ งานนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ